สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ้นไก่น้อยกสิมาใส่มองอยู่ไหหน้าคือเก่าละเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้เอามองมาสองหัวสิมานบ่ดอกเนาะ แต่ว่าน้ำก็ตื้นๆหนึ่งเด้อจ้า
อ่านี่แล้วนี่นะ
ปกติที่ เคยมาใส่ก็มีแต่ปลาขาวน้อยนะจ้า
ปลาขาวปลาเข็ง
เอาไปให้ผู้เฒ่าเพิ่นหมกเนาะเพิ่นก็มักมากินปลาขาว ก้างหลายก็จริงอยู่เนาะแต่ว่าอั่น
ตามลง
ตำแล้วติ เอาคือสิตำไว้แท้ โอ้นั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
พูด สองตัว
เออกลางบ่ทันได้เสร็จตำแล้วจ้า น้ำตื้นๆแบบนี้แหละจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นก็พามาชมบรรยากาศไร่นาอีกคือเก่าล่ะจ้า
แหบ่คือ แหบ่คือเลยเอาเสียมันถือว่า
ถือบ่ไหลน้อย กลางมองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองยามมึงจ้า จักสิถือบ่ดอก
พูดนั่นดิ ปลาขาวปลาขาว
ถือแล้วจ้าถือแล้ว อันใด
ไม่
ไม่
ขาวมาทางขุด
เออ ตัวงามอยู่ เห็นว่า
มือใคร ปลาขาว
ปลาขาว ใส่กับคู่นี่แหละ
กระป๋องกระป๋อง ตัวเดียวดินแห้งแท้
มันสิได้ตัวเดียวซะบ่
บ่ ยางไปพุ่น โอ้ดี
โอ้พุ่นเด็ดตัวหนึ่ง หลุดบ่หลุดบ่ หลุดบ่ บ่หลุดโอ้ตัวใหญ่อยู่
ตัวงามอยู่ เกือบหลุด
โอ้ยเกือบหลุด
เกือบหลุดเกือบหลุด
เกือบหลุด
เอ้ย
สองตัวโอ้ยพุ่นตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง งาม
คืออยู่คืออยู่
งาม
หลุดกับคู่ซะละ จะ
เห็นหลายตัวอยู่
มันสิได้ซ้ำนี่ซะบ่
บ้า
โอ้ติดหอยบักหอย
บ่ นี่ดิ
โอ้พุ่นเด้ปลากระแยงตัวนั้น
โอ้ปลาแข็งแยง โอ้
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลาแข็งแยงไง
<laughs> ปลากระแยงใหญ่ จะเบิ่งตัวปลา โอ้ยหน่อยคักหน่อยแน่ เอาไปพญามาปิ้ง
โอ้โอ้
จับดีๆเด้อ
เนี่ย ตัวใหญ่เลยรุดเสียดายเลย
<laughs>
อะไร หัวติดดีแท้ โอ้บ่ใหญ่เลยพุ่นบึ้มเลยว่ะ
มันยังพันขาพันแข้ง
โอ้ดิฮัลโหลฮัลโหล
สลานบ่ไม่รุดละบ่อยน้อย รุดบ่รุดบ่
โอ้ปลาคอ
ใส่
ปลาคอใหญ่
โอ้ย
เอา
<laughs> ปลาคอใหญ่ยังทำนั่นขอยก็ว่ามันใหญ่อีหลี
เอาก็ปลาคอใหญ่เนาะนี่พูดนะ เอาคูมามันสิหลุด
<laughs> ปลาคอใหญ่คนว่า
โอ้มันอนาคตข้างหน้ามันก็ต้องใหญ่
เดี๋ยวครูมายามมองอะ
อะไร พันดีครับว่ะ คุณปากมันพันเลย
พอสะพอมันดิ่นแห้งๆอ่ะเนาะ
โอ้
ได้ปะ ปลดยากแท้
ตัวใหญ่คักไงเนี่ย
ใหญ่จะมาปลดยากเลย
โอ้โอ้ดินแห้งแห้งแห้ง ปาดโอ้
ตัวใหญ่กว่านี้ใจสิปลดง่ายปลดได้
ไงอีหลีกระโปรงง่ายเลยล่ะ ตัวน้อยโอ้ยตัวนึง
โอ้นั่นนั่น
น่า โอ้หัวนี่ถือหลายตัวอยู่
เออถือหลายตัวอยู่ตัวนี้ อ่ะ
มา
คุ
ได้กระป๋อง
เอากระป๋องมายามมอง เอากระคุมายามมอง สีส้มคือๆอยู่เนาะมันหมานอยู่เนาะ ได้หลายตัวเติบแล้วจ้า น่ะดิตัวหนึ่ง อ๋อ
สองตัว กลางปั๊บก็ถึงปั๊บ
แต่ว่าว่านแหน่บ่ค่อยได้นะ
มันเลี้ยวมันน้ำมันบ่มันเย็นมันบ่เข้าฟังอู้ตัวนึงตัวนึงตัวนึงเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งเลย
ใส่ โอ้พุ่นติดแล้ว โอ้พุ่นพุ่นอุ้ยตัวใหญ่แต่หลุดเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลุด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 
เอาตัวนี้
เอาหลุดหลุดหลุด ค่อยๆส่วนเด้อหลุดตัวใหญ่เติบเด้อนี่
ไปทางไหนนะ
เอออยู่มุมนั่นล่ะ เออน่ะ มันของมินมินหนึ่งเนาะ
ใหญ่เลย
ปลาขาว <laughs> ปลาขาวใหญ่
โอ้
ก็ถือว่าตัวใหญ่กว่าสุอันอยู่เด้เนาะ
งามครับว่ะ สดๆกลางแล้วของหัน
กลางแล้วก็ติดเลย คือสิหมดแล้ววะนี่
เป็นไหน
อันนี้หัวที่สองจักสิมานบ่ดอกจ้า มารอชมน้ำกันเด้อพี่น้อง
โอ้หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เอาติดแล้วติดแล้ว มองหน่อยมันก็ได้แต่ปลาขาวหน่อยเนาะ
โอ้หนึ่ง
โอ้นั่นน่ะติดอีกแล้ว
ตัวนี้ก็สีส้มๆ
อ่ะ
ปลารุ่นเดียวกัน
ใส่ซ้ำกันละมองเฮามันมองอีหยังมองหน่อยว่าแม่นบ่
มองสองหา
มองสองหามันก็เลยได้แต่ใส่ซ้ำนี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อู้ดีนี่ มาเป็นปุ่มดีเว้ย น้ำหน่อยๆไว้สิวุ้ยป่า
น้ำพ่อเครื่องแข็งนี่ ก็ได้ปลา
น้ำมันใสนะกอง เทียเกตออกคอก ปุ่นตัวนึงนี่ตัวนึง
ปลามันจะลุ่นใส่ซ้ำกันโอ้นั่นติดอีกปลาคอตัวนึงละจ้า
ปลาลูกคอกเลยนี่ปลาลูกคอกรุ่นแรกเลยมึง เดี๋ยว โอ้ตัวนึง
โอ้ยผุนติดเป็นสายเลย
เอาเลย อะไรปลาคอปลาคอ
ปลาคอก็ติดจ้าปลาคอน้อย โอ้นั่นดิพูน พูน ติดอีกแล้วพูน สิหลุดได้หน่อยดินทัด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 ดินั่น
เป็นแถวเลย โอ้
หลุด
หลุด
ตัวน้อยๆก็ติด ตัวนี้หน่อย
โอ้ ปลาขาวหน้า
โอ้ติดต่อกันเลยตัวนี้
ปลาขาวนา
นี่ปลาขาวนา น้ำกันน้อยๆ
คน
ติดเป็นแถวไปเลย
คนปวดเอว
คนก็ปวดแอวพอคนบัดนี้ แต่หลายเติบแล้ว เออผลติดอยู่ทางผลอีก โอ้ติดดีคัก อันดิ
โอ้ดีตัวนึง
โอ้
แห้งแข็งเลย
ตัวนี้กำลังติดใหม่ๆนี่
แห้งแห้งแห้ง
ตัวนี้กำลังติดใหม่เลยนี่ ยามแป๊บเดียวใส่แป๊บเดียวเนาะ ใส่บ่ทันได้ถึงพ่อน10 นาทีสามติดเลย สุดมองเขาแล้วตินี่ สุดไป สุดแล้ว สุดมองแล้วนะ จ้าไปเบิ่งผลงานกันข้างบนจ้ายามมองไก่หน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ามองสองหัวค่ะไปเบิ่งเด้อจ้าว่าเป็นได้หน่อยได้หลายส่ำใดกลางประมาณบ่ถึง10 นาทีนะจ้าปลาก็มาติดเลยจ้า ปลาสดๆจากธรรมชาติเนาะจ้าเป็นปลาธรรมชาติปลาขาวหน้าเฮานี่ล่ะจ้าปลาขาวหน้าเนาะจ้าแต่สำนีเพิ่นก็จะเอาไปปิ้งให้พ่อกับแม่กินเนาะจ้าเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นมักกินปลาแบบนี้จ้าเพิ่นได้สำนีก็พอให้เพิ่นกินแล้วเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยจ้า สวัสดีค่ะ